ในช่วงนี้เองครับคนละครึ่ง plus ตอนนี้ทำให้เรื่องของรายได้ของพี่น้องที่ค้าขายกันสะพัดกันเป็นอย่างมากนะฮะทำให้ท่านนายกรัฐมนตรี ส่งการนะครับเรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะฮะสั่งการนะครับสนับสนุนคนละครึ่ง plus เชิญชวนผู้ประกอบการร้านค้าลงทะเบียน OTOP นะครับร้าน OTOP ลงทะเบียนครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการกระทรวงมหาดไทยแจ้งผู้ว่าราชการทั้ง76จังหวัดให้เชิญชวนผู้ประกอบการร้านค้าผู้ประกอบการ OTOP ในพื้นที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus และเน้นย้ำว่าจะไม่มีการส่งข้อมูลธุรกรรมของร้านค้าให้กรมสรรพากรตรวจสอบรายได้แต่อย่างใดสำหรับยอดการใช้จ่ายโครงการคนละครึ่ง plus นะครับในห้วงตั้งแต่วันที่ 29 จำนวน 1,900 ล้านบาทด้านนางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับได้ย้ำถึงสินค้าและบริการต้องห้ามเตือนประชาชนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus นำสิทธิ์ไปใช้จ่ายโดยไม่มีการซื้อขายสินค้าจริงจะเป็นการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและถูกระงับสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการอื่นของรัฐบาลรวมถึงต้องคืนเงินให้กับรัฐบาลอีกด้วยครับ
นอกจากนี้นายสันติ ปิยทัตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้หารือกับแพลตฟอร์มซื้อของออนไลน์ Shopee Lazada Grab TikTok และ Line Man ซึ่งได้รับความร่วมมือในการควบคุมราคาสินค้าโดยมีมาตรการล็อกราคา สินค้าและบริการในช่วงดำเนินการโครงการเพื่อป้องกันการปรับขึ้นราคาอีกทั้งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้เปิดช่องทางรับเรื่องร้องเรียนผ่านสายด่วน 1166 รองรับประชาชนที่ประสบปัญหาเรื่องราคาสินค้าหรือได้รับความไม่เป็นธรรมจากการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ค่ะ
นั่นก็เป็นภาพใหญ่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลได้สั่งการผ่านทางด้านของกระทรวงมหาดไทยในการช่วยกันลงทะเบียนโครงการเนื่องจากว่าตอนนี้ในส่วนของผู้ให้บริการเองยังคงลงทะเบียนได้ถึงสิ้นปีนะครับ